สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับโศภิตา ไม้มงคลอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้โศภิตา ไม้มงคลก็จะพาท่านผู้ชมมารู้จักน้องบุษราคัมค่ะ น้องบุษราคัมเป็นไม้ที่หลายๆคนที่อยากจะได้จับจองเป็นเจ้าของและเป็นไม้ที่มีความด่างสวยไม่ว่าจะเป็นด่างเหลืองด่างมิ้นท์รวมทั้งด่างพีชนะคะท่านผู้ชมสำหรับบุษราคัมต้นที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ด้านหน้านี้โศภิตาก็ได้รับการแบ่งปันมาจากกัลยาณมิตรที่ดี ซึ่งเป็นลูกค้าของโศภิตาเองค่ะ น้องก็ได้แบ่งบุษราคัมต้นนี้ให้มานะคะ ตอนนั้นได้มาต้นก็ประมาณ3ใบ4ใบได้นะคะ อยู่ในกระถาง6นิ้วนะคะ และก่อนหน้านี้โศภิตาก็ได้ทำการเปลี่ยนกระถางน้องไปรอบนึงแล้ว ซึ่งตอนนี้นะคะน้องอยู่ในกระถาง8นิ้วค่ะ และรู้สึกว่าน้องจะมีรากที่เยอะมากเลยนะคะ โศภิตาก็จะพาท่านผู้ชมมาทำการเปลี่ยนวัสดุปลูกบุษราคัมจะพาท่านผู้ชมไปดูว่าวัสดุปลูกของบุษราคัมมีอะไรกันบ้างตามโศภิตาไปค่ะ ก่อนอื่นโศภิตาก็ขอยกน้องออกจากที่ตั้งไว้นะคะ โอ้โหนี่ค่ะท่านผู้ชมรากเขาเต็มตูดกระถางแบบนี้เลยนะคะ พาน้องไปเปลี่ยนวัสดุปลูกกันนะคะ ไปค่ะ เรามาดูวัสดุปลูกที่โศภิตาจะใช้กันนะคะ วัสดุปลูกที่โศภิตาจะใช้เปลี่ยนปลูกน้องบุษราคัมค่ะ ก็จะมีนี่เลยนะคะมะพร้าวสับที่ผ่านการแช่น้ำแล้วนะคะ เป็นสับละเอียดนะคะ ก็จะประมาณนี้1ส่วนค่ะ นี่ค่ะโศภิตาก็ใส่ในกระมังที่สำหรับผสมวัสดุปลูกนะคะต่อไปค่ะก็จะเป็นใบก้ามปูค่ะ ใบก้ามปูนี้ก็จะเป็นใบก้ามปูที่ผ่านการหมักหรือว่าน้องย่อยสลายได้แล้วนะคะผุแล้วค่ะ แบบนี้นะคะ1ส่วนค่ะ ตามต่อด้วยเพอร์ไลท์นะคะ นี่ค่ะใส่เพอร์ไลท์ลงไปเลยค่ะถ้าวัสดุทั้งหมดก็มะพร้าวสับ1ส่วน ใบก้ามปู1ส่วนนะคะ ส่วนเพอร์ไลท์โศภิตาใช้ เศษ3/4ของมะพร้าวสับกับใบก้ามปูก็คือ ถ้าเป็นกระถาง8นิ้ว โศภิตาก็ใส่ไม่เต็มนะคะ หรือว่าเราจะกะปริมาณเอาก็ได้นะคะ และอีกหนึ่งตัวก็จะเป็นนี้ค่ะ หินภูเขาไฟนะคะ โศภิตาก็จะกะกะเอาค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าวัสดุปลูกที่เราใช้ในครั้งนี้เราต้องการความโปร่งนะคะ สำหรับบางท่านอาจจะไม่มีเพอร์ไลท์หรือว่าหินภูเขาไฟก็สามารถใช้เป็นถ่านที่เราหุงต้มทุบๆให้ละเอียด แล้วเอามาใช้แทนเพอร์ไลท์กับ หินภูเขาไฟได้นะคะท่านผู้ชม หลังจากที่เราเทวัสดุทั้งหมดลงในพื้นที่ที่เราจะคลุกเคล้ากันนะคะ เราก็ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะท่านผู้ชม สำหรับบุษราคัมเป็นไม้ที่ต้องการวัสดุที่โปร่งนะคะ ถ้าเกิดว่า วัสดุโปร่งจะทำให้ระบบรากของเขาได้ชอนชัยไป และก็จะเจริญงอกงามได้ดีนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้วัสดุปลูกของบุษราคัมเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เนื่องจากว่าบุษราคัมของเรากำลังให้หน่อแบบนี้นะคะ โศภิตาก็จะลองเปลี่ยนไซส์กระถางให้น้องค่ะ จะเป็นกระถางทรงอ่างทรงตื้นแบบนี้นะคะ กระถางก็จะไม่ใบใหญ่มากเกินไปนะคะ ไซส์นี้อยู่ที่ 11 นิ้วนะคะท่านผู้ชม เป็นกระถางไซส์ 11 นิ้วนะคะ จริงๆแล้วการปลูกไม้ทั่วไปเราสามารถขยับไซส์กระถางได้แค่นิดหน่อยเท่านั้นเอง อย่างเราใส่อยู่แล้ว 8 นิ้วค่ะ เราก็จะมาเปลี่ยนเป็น ไซส์ 9 นิ้วนะคะ แต่นี่น้องกำลังให้หน่อค่ะ โศภิตาก็เกรงว่าน้องจะเบียดกันนั่นเองก็เลยขยับไซส์มาอีกไซส์หนึ่งนะคะท่านผู้ชม เริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นอันดับแรกโศภิตาก็จะใส่เป็นมะพร้าวสับหยาบรองก้นกระถางก่อนนะคะลองกระถางก่อนค่ะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นก็จะใส่เป็นวัสดุปลูกที่เราคลุกเคล้าไว้เมื่อสักครู่นะคะ ลองประมาณนี้นะคะ และก็จะตามด้วยปุ๋ยค่ะ เป็นปุ๋ยสูตร เสมอนะคะออสมอโคสค่ะ เราก็เลยโรยใส่แบบนี้นะคะท่านผู้ชม หลังจากนั้นเราก็ทำการ นำน้องออกจากกระถางเก่าค่ะ นี่ค่ะ รากน้องมีเยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาทำการถอดน้องบุตรออกจากกระถาง ถอดออกง่ายมากค่ะท่านผู้ชม นี่เลยค่ะ ถอดออกได้ง่ายดายมากเลยค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าน้องบุตรตอนนี้มีกี่หน่อแล้ว นี่ก็เป็นอีกหนึ่งหน่อนะคะกำลังแทงมาเลย และหน่อนี้ด่างสวยด้วยนะคะ ตามมาด้วยหน่อนี้ด่าง จัดๆสวยๆเลยค่ะ ใบนี้ค่ะ แล้วก็ อีกหน่อนี้ความด่างของน้อง ไม่มีมีติดนิดเดียวเองค่ะแต่ไม่เป็นไรนะคะไม้ด่างน้องก็จะมีทั้ง ด่างและก็ไม่ด่างลุ้นๆกันไปนะคะท่านผู้ชม หลังจากนั้นเราก็นำน้องมาตั้งระหว่างกึ่งกลางนะคะ ให้น้องอยู่ระหว่างกึ่งกลางของกระถางค่ะ โศภิตาก็จะค่อยๆเติมวัสดุใหม่ลงไปโดยที่จะไม่ให้กระทบกระเทือนรากอันเก่าเขาเลยนะคะเราจะไม่แคะไม่อะไรเขาทั้งสิ้นนะคะท่านผู้ชม ทำ เติมลงไปแบบนี้ค่ะ น้องก็จะได้วัสดุ เหมือนกับเป็นการขยายกระถางแล้วก็ได้วัสดุปลูกเพิ่มอีกนะคะท่านผู้ชม กดเบาๆนะคะระวังโดนหน่อน้องนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะท่านผู้ชมตอนนี้โศภิตาก็ได้ทำการเปลี่ยนวัสดุปลูกให้กับบุษราคัมเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่โศภิตาทำการเปลี่ยนวัสดุปลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะมารดน้ำกันค่ะ รดให้ชุ่มเลยนะคะเช่นเดิมเลยค่ะน้ำที่โศภิตาใช้รดต้นไม้หรือว่าใช้รดราดไม้ที่เปลี่ยนใหม่โศภิตาก็จะทำการผสมน้ำยาเร่งรากไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะรดให้ชุ่มเลยค่ะ ส่วนผสมวัสดุปลูกโศภิตาก็จะลงไว้ในคลิปให้ลงรายละเอียดให้อัตราส่วนเท่าไหร่เท่าไหร่ท่านผู้ชมก็ลองนำไปปรับเปลี่ยนใช้ได้นะคะสูตรนี้สามารถนำไปปลูก เสน่ห์จันทร์ประกายดาวจันโกเมนรวมทั้งว่านต่างๆสามารถนำไป ปรับเปลี่ยนใช้ได้เลยนะคะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้โศภิตาไม้มงคลก็ได้ทำการเปลี่ยนวัสดุปลูกให้กับน้องบุษราคัมค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำน้องไปตั้งในที่เดิมของน้องค่ะที่มีแสงส่องถึงนะคะเพราะว่าน้องไม่ได้รับผลกระทบอะไรแค่เราเปลี่ยนวัสดุปลูกให้เขาเฉยๆเขาก็จะ มีสภาพที่ปกติสามารถนำไปวางไว้ที่เดิมได้เลยนะคะหลังจากนั้นเราก็มารอลุ้นหน่อกันต่อไปนะคะว่าน้องจะให้หน่อเรามากน้อยแค่ไหน คลิปนี้โศภิตา ไม้มงคลก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปนะคะ โศภิตาจะพยายามนำ เคล็ดไม่ลับในการปลูกต้นไม้มาแบ่งปันท่านผู้ชมเรื่อยๆนะคะ คลิปนี้โศภิตาลาไปก่อน ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ